เกิดอะไรขึ้นทำไมไฟดับครั้งใหญ่ใน 4 ประเทศ โอ้โห เป็นประเด็นฮอตทั่วโลกเลยค่ะ เมื่อยุโรปเกิดไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ สเปน โปรตุเกส อันดอรา และบางพื้นที่ของฝรั่งเศส คือเรื่องไฟดับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อหลายประเทศจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่ของสเปนเช่นมาดริด บาร์เซโลนา เซบียา และก็บาเลนเซีย รวมถึงเมืองลิสบอน แล้วก็ปอร์โตของโปรตุเกสเนี่ยเจอปัญหาไฟดับ ดูเหมือนเป็นเรื่องเล่นๆนะ แต่ว่าระบบขนส่งสาธารณะเช่นรถไฟใต้ดินหยุดให้บริการค่ะ ผู้โดยสารบางส่วนติดอยู่ในอุโมงค์ มันก็ไม่เล่นแล้วล่ะค่ะนี่เรื่องใหญ่เลย สนามบินหลักเช่นสนามบินบาราคัสในมาดริดและสนามบินลิสบอนก็เจอปัญหาทำให้เที่ยวบินล่าช้า ระบบเช็คอินหยุดชะงัก สัญญาณไฟจราจรดับทั่วเมืองอย่างนี้ทำไงคะ รถก็มีความเสี่ยงกับการจราจรทำให้การจราจรติดขัดเกิดอุบัติเหตุหลายจุด ประชาชนคุยกันติดต่อสื่อสารก็ไม่ได้ เพราะว่าระบบโทรคมนาคมล่มในหลายพื้นที่ โรงพยาบาลนี้หนักเลยค่ะ ต้องใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรอง อะไรที่ไม่ต้องผ่าเร่งด่วนเนี่ยเลื่อนไปก่อนนะคะ สิ่งที่ยากลำบากมากๆเลยคือเรื่องการกู้คืนระบบไฟฟ้าหลังเกิดเหตุค่ะทุกคน เรื่องนี้เป็น case study ที่ประเทศไทยน่าจะต้องเริ่มคิดกันด้วยเช่นเดียวกัน คือหลายพื้นที่เนี่ยเขาแก้ปัญหาอย่างรวดเร็ว แต่หลายพื้นที่เนี่ยไฟดับติดต่อกันหลายชั่วโมง ปัญหาเนี่ยเรียกว่าพอกหางหมูเลยค่ะ หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาพยายามแก้ไขสถานการณ์รับมืออย่างเช่นบริษัท Red Electrica ของสเปนหรือว่า E-Redes นะคะของโปรตุเกสกำลังเร่งฟื้นฟูระบบไฟฟ้าโดยมีการคืนไฟฟ้าในบางพื้นที่ รัฐบาลสเปนก็เลยมีการจัดตั้งคณะกรรมการฉุกเฉินเพื่อติดตามสถานการณ์แบบใกล้ชิดเลย โดยขอให้ประชาชนเนี่ยอย่าออกมาจากบ้านเรียกว่าทุกอย่างต้องหยุดชะงักอะค่ะ หน่วยงานความมั่นคงไซเบอร์ของสเปนและก็โปรตุเกสเนี่ยพยายามไปตรวจสอบ control ดูความเป็นไปได้ของการโจมตีทางไซเบอร์เปล่าว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าในการโจมตีไซเบอร์ แต่ก็ยังไม่ได้จับมือใครดมได้นะคะ ยังไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันตอนนี้ สาเหตุเบื้องต้นของเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากอะไรใช่ไหมหลายคนก็ไม่ฟันธงค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น คาดเดาว่าอาจจะเกิดปัญหาจากระบบส่งไฟฟ้าของยุโรป ทางฝั่งของบริษัท E-Redes นะคะของโปรตุเกสระบุว่าอาจจะเกิดจากความไม่สมดุลของแรงดันไฟฟ้าในโครงข่ายของยุโรปหรือเปล่า แต่ว่ามันก็พูดถึงยุโรปมันก็หลายประเทศอยู่เหมือนกันนะคะ เนื่องจากอุณหภูมิภายในประเทศสเปนเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงทำให้เกิดการสั่นผิดปกติในสายไฟฟ้าแรงดันสูง ส่งผลให้เกิดความ fail หรือความล้มเหลวในการ sync ระหว่างระบบไฟฟ้าในเครือข่ายที่เชื่อมต่อกันในยุโรปทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเกิดไฟไหม้ที่ภูเขาอาลาลิกนะคะ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสนะคะ อาจจะทำให้แบบสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเกิดความเสียหายได้เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรปในหลายรอบปี ตอกย้ำถึงความเปราะบางของโครงข่ายพลังงานที่เชื่อมโยงกันทั่วทุกภูมิภาคในยุโรป เนื่องจากยุโรปอ่ะเขาเน้นการพึ่งพาพลังงานหมุนเวียนเป็นหลัก สเปนใน 43% ของไฟฟ้าที่ใช้อยู่ ผลิตจากโรงงานพลังงานลม โปรตุเกสนี่คือพึ่งพาพลังงานน้ำเป็นหลักเลย ฝรั่งเศสเนี่ยผลกระทบน้อยหน่อยเพราะว่าพึ่งพาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ค่ะทุกคน เห็นอะไรไหมคะ ข้อจำกัดของการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานหมุนเวียนจะขึ้นอยู่กับธรรมชาติที่มีความผันผวนสูงมาก ถ้าไม่มีแดด ลมไม่มี น้ำไม่แรง ก็จะส่งผลกระทบต่อการผลิต ถ้าไฟฟ้าที่ผลิตได้น้อยกว่าปริมาณที่ใช้ออกไป ก็จะทำให้ระบบล่มค่ะ ยิ่งโครงข่ายไฟฟ้าสมัยนี้เชื่อมต่อกันทั้งหมด หลายคนคงสงสัยเหมือนซีค่ะว่าแบบฉันล่ะ ประเทศฉัน จะมีโอกาสเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า ประเทศไทยก็อาจจะพอมีโอกาสเกิดเหตุไฟดับทั้งประเทศอยู่เหมือนกันแต่น้อยมาก ต้องบอกว่าประเทศไทยมีความมั่นคงทางพลังงานค่อนข้างสูงนะคะ ถึงประเทศเราจะดูเป็นประเทศเล็กๆ เนื่องจากประเทศไทยนั้นมีกำลังการผลิตไฟฟ้าที่เกินไปจากความดีมานในการใช้งานหรือความต้องการในการใช้งานทั่วประเทศไปค่อนข้างเยอะ ในปี 2567 ภาครัฐและเอกชนมีกำลังการผลิตรวมกันกว่า 50,700 เมกะวัตต์ ในขณะที่ความต้องการประมาณ 36,000 เมกะวัตต์เองค่ะ ส่งผลให้ไทยมีไฟฟ้าสำรองเกินกว่า 25,600 เมกะวัตต์ นอกจากนั้นเนี่ยการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานหมุนเวียนอยู่ในประเทศไทย มีสัดส่วนที่น้อยค่ะ ส่วนใหญ่ใช้ก๊าซธรรมชาติ รองลงมาคือการใช้ถ่านหิน ทำให้ผลิตไฟฟ้าได้สม่ำเสมอดีค่ะ และก็มีไฟสำรองเพียงพอในกรณีที่ระบบผลิตไฟฟ้าเกิดขัดข้อง ก็ตุนมาเยอะ แต่ประเทศไทยก็อยู่ในระบบที่มีความเสี่ยงอยู่นะ ไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ในยุโรปครั้งนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ จุดเตือนสำคัญเป็น calling ที่ทำให้หลายประเทศเนี่ยศึกษาเลยตื่นตัวแล้วว่าจะต้องวางแผนรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแบบนี้ได้ยังไง เพราะว่ามันกระทบไปถึงแบบโอ้โห transportation คือการคมนาคมขนส่ง ชีวิตและทรัพย์สินคือจะผ่าตัดก็ผ่าไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องเริ่มคิดถึงเรื่องความมั่นคงทางพลังงานมากขึ้น ไทยเนี่ยถึงแม้จะเกิดโอกาสที่จะมีเหตุการณ์นี้ได้น้อย แต่ก็ควรจะมีแผนรับมือเช่นเดียวกัน ไม่ใช่แค่แผนรับมือภัยพิบัติ แต่หมายถึงแผนรับมือสิ่งที่จะเกิดขึ้นทางการผลิตพลังงานไฟฟ้าและการใช้งานพลังงานไฟฟ้า เพราะไฟฟ้าถือเป็นสิ่งที่เราใช้กันเหมือนไหลออกมาจากก๊อกเราลืมคิดถึงมันเพราะทุกๆวันเรามีใช้ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งมันเกิดปัญหาขึ้นมามันจะส่งผลกระทบตั้งแต่การอยู่อาศัย การสื่อสาร การคมนาคม ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการประมวล case study ของการเกิดไฟฟ้าดับในยุโรป ซึ่งประเทศในยุโรปเนี่ยต้องเรียกว่าดูมีการวางแผนวางระบบได้ดีจะตาย ดังนั้นพอได้เอามาคิดแบบนี้แล้วเนี่ยก็เลยต้องควรตั้งคำถามกับสังคมว่าเราได้มีการวางแผนการใช้พลังงานได้ดีมากเพียงพอแล้วหรือยัง ถ้าดีแล้วดีขึ้นได้อีกแบบไหน เพื่อที่ประเทศไทยจะได้มีความเจริญก้าวหน้า และก็มีความมั่นคง มากเพียงพอที่หลาย ๆ ประเทศอยากที่จะมาอยู่ที่ประเทศไทยกันแทบทั้งนั้นแล้วใช่ไหมคะในปัจจุบันนี้ อยากจะดึงดูดเม็ดเงินการลงทุน ก็จะต้องใช้แทบทุกสรรพกำลังที่ประเทศไทยเรามี ที่จะทำให้เห็นถึงศักยภาพในการเติบโตของประเทศไทย และความยั่งยืนในประเทศไทยที่เราสามารถพึ่งพาด้วยตัวเราเองได้ ไม่ต้องใช้สถานการณ์เป็นตัวขับเคลื่อน ไม่ใช่ต้องมีปัญหาก่อน ถึงค่อยมาวางระบบในการแก้ ถูกต้องไหมล่ะคะ ถ้าใครเห็นด้วย คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้ได้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเราช่อง ceemeagain เป็นกำลังใจให้กับคอนเทนต์ดีๆในช่องเราด้วยค่ะ